สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องแมงกะชอน ชาแนลนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะมาพูดถึงยายจันลากับน้องตั้งนะครับ ครับตอนนี้นะครับ กระแสนะครับรักต่างวัยนะครับ ก็ เขาเรียกว่านะครับได้ มีข่าวมีข่าวออกมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับแมงกะบี้ก็ได้ทำข่าวไปแล้วนะครับ ที่ ยายยายจันลานะครับ กับน้องตั้งนะครับ ก็ได้มีการเลิกลากัน แต่ ในคลิป ก็ยังไม่ได้ระบุว่าเลิกกันเลยนะ แต่เขาบอกว่าแยกกันอยู่ นะครับ แยกกันอยู่ก็คือน้องตั้งก็กลับไปอยู่ที่บ้านยาย นะครับ แล้วก็ยายจันลาก็อยู่บ้านยายจันลา นะครับ ก็เราก็ไม่รู้นะครับว่า ทั้งคู่นั้น จะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกหรือเปล่า หรือ การแยกทางในครั้งนี้ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ได้ ล่ำลากันหรือเปล่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้ครับ ต้องรอดูอนาคต เพราะว่า ทั้งคู่เนี่ยนะครับ อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ก็คือหมู่บ้านดงสาร นะครับ และเรา ไม่รู้ความจริงทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า คนที่จะรู้ความจริงและบอกกับความจริงให้ทุกคนได้รู้ก็คือยายจันลากับน้องตั้ง เพราะว่าความรัก ของสองคนมันเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหม แต่ที่เราได้รู้ข่าวเนี่ยก็เพราะว่า ลูกสาวของยายจันลาแม่อ้อยก็ได้ถ่ายคลิป แล้วยายจันลาก็ได้พูดออกคลิป เราก็เลยได้รู้ข่าวข่าว นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาฟัง เสียงยายจันลานะนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยนะครับ เป็นคลิปที่ยายจันลานะครับกำลังรดน้ำ อยู่ที่บ้านของตัวเอง แล้วก็ แม่อ้อยนะครับ หรือป้าอ้อยก็เป็นคน ถ่ายคลิปก็คือลูกสาวนะครับ เดี๋ยวเราฟัง เสียงยายจันลากันว่าเขาจะพูดอย่างไรนะครับ
ทีนี้ขอน้ำเอ้ยเสี่ยวบัดปัญญามมีต้นเดียวให้น้องซ้ำ
อืม
แล้วมา ต้นเดียวให้น้องซ้ำเรา ใหญ่แล้วเด้อเอ้ยเด้อคันเบิ่งคลิปน้องอันย่างก็เบิ่งอยู่ดอกเพราะว่าอย่างว่าที่เพราะว่ายุดไปโดนน่ะนะ
เบิ่งต้นชะอมนะ สูงเบิด
เพิ่นมานำกระสองเทื่อแล้วให้ถ่ายรูป
ไผแม่บัว ไผ
แม่ปานวล
อืม
เพราะว่าแม่จะไปถ่ายเอาเล่าอยู่เพราะว่าอีเบะอ่านเล่าไปบ่ได้มาบ่ได้แล้วเราพิการแล้ว นอนติดเสือติดขาด วันนี้รถ บ่มีไผถ่ายแล้วก็เฮาเฮ็ดบ่เป็นที่แรกตั้งใจว่าสิไปถ่ายให้เราพอได้เงิน ก็คือสงสารก็คือมีว่าตั้งอันนี้ ได้อยู่
อันนี้ต้นทูนเหรอแม่นะ
เออต้นทุนบ่งแล้วแล้วก็สิแยก นี่นะบงแบบนี้นะนี่นะนี่นะเห็นเนาะ
อืม
หัวมันมาบงเอาเนาะไปเอ็นแล้วก็ที่แยกออกทีละทางละทางไปกระถางละต้นละต้นไปมัน
อันใบม่วงม่วงลายลายนี่ต้นนี้เด้อ
ใช่
นี่แหนะใบม่วงม่วงลายลาย
นี่ก็ราคาแพงนะเห็นนะนี่เห็นนะไอ้ครูมันถ้าขึ้นมาขึ้นมาถ่าย
ข้อยบ่รู้จักดอกว่าต้นอิหยัง
ขึ้นมาถ่ายรูปเอาแม่ขึ้นอยากได้นะอยู่สกุลอยู่ได้น้องเอ้ยรวยชาติเชิญชุ่มผู้ใดเราเอ้ย
อืม
ขึ้นมาบ่แม่นคนธรรมดาตาย
อิหยัง บักทัน
ปีนี้บุญธาตุชุ่มชุ่มอยากปีนี้โอ้อยากไปนี่นะ
<laughs> อีคิวก็ย่าง อีคิวก็ย่างนำก้นป้าว่าซั้น
แม่ไปแม่บ่ได้ไปคนเดียวดอกไปนี่กับไปอยู่นานนานเดี๋ยวไปก็เขาอีอ่อนนะ
ถ่ายอยู่นี่แหละ <laughs>
มันเรียกว่าแค่นี้ก็เว้าเลยบางเกี่ยวเข้าใจ
อือ
เอ้าทางที่เมียทางคุณตาเอ้ยเมียอ้าบ่รู้จักว่าหยังไป
เออ
ไม่เล่นสายเงินหลวงตัวเนาะ
อืม โอ้ย แดดเด้อจ้ะ ปีนี้ป้าอ้อยมาผิดคาด บ่เจอเก้าองศา เจอต่ำสุดสิบสามองศานั่นน่ะเนาะ ปีกายนี่ป้าอ้อยมาปีใหม่เก้าองศา หนาวว่าซั้น
ไปบ้างอย่าให้มีศัตรูและก็อย่ามีสิ่งใดที่มาพบพานนะคะขอให้ตลอดไปทุกระยะและเวลาค่ะขอให้ครอบครัวของทุกท่านและก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูเห็นแม่จะลาก็ฝากฝังไว้ก่อนเด้อลูกยังคางานแม่จะลาให้โทรศัพท์บ่เป็นค่ะเพราะแม่ไปได้ให้ถ้ารอลูกก่อนค่ะคุณบ่นานเกินรอหรอกค่ะเขาเหนื่อยแล้วเขาจะขึ้นมาอยู่บ้าน
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอให้มีความสุขปีใหม่เข้ามาแล้วนะคะปีเก่าให้ผ่านไปความเลวร้ายก็ให้ไปน้ำปีเก่านะคะขอให้โชคดีและก็มีความสุขตลอดเวลาการค่ะขอขอบพระคุณทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะเนาะค่ะบ๊ายบาย
โอ้โหนะครับยายจันลานะครับอวยพรปีใหม่ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปด้วยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับคลิปของป้าอ้อยด้วยนะครับลูกสาวของยายจันลาเพราะว่าเป็นช่องเดียวที่ได้ถ่ายความเคลื่อนไหวเพราะว่าเขาเป็นแม่ลูกกันนะครับก็อย่างในคลิปนะครับยายจันลาก็บอกว่าไม่ได้มีใครมาถ่ายยายจันลามันก็เลยไม่ได้เป็นข่าวหรือไม่ได้คนที่อยากดูก็ไม่ได้ดูนะครับเพราะว่าช่องรักต่างวัยก็ก็คืออยู่ตรงเครื่องโทรศัพท์น้องตั้งนะครับแล้วยายจันลาเนี่ยก็เป็นคนที่เล่นโซเชียลไม่เป็นนะครับทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับแต่เมื่อกี้เขาก็บอกว่าเขารอให้ลูกสาวเนี่ยทำงานเหนื่อยก่อนแล้วถ้าจะกลับมาอยู่บ้านก็จะได้ถ่ายยายจันลาแต่ผมคิดว่าคนเรานะถ้าไปทำงาน เอ่อต่างจังหวัดแล้วมันมีรายได้เนี่ยถ้ากลับมาอยู่บ้านต้องคิดดีๆนะครับเราต้องคิดดีๆว่าถ้าเรากลับมาอยู่บ้านแล้วเนี่ย เราจะทำงานอะไรแล้วเราจะได้เงินจริงไหม นะครับ กับงานปัจจุบันที่ทำอยู่ นะครับมันได้เงิน นะครับอันนี้ก็ไม่รู้อยู่ที่อนาคตนะครับว่า ป้าอ้อยจะกลับมาอยู่บ้าน นะครับกับยายจลาหรือเปล่านะครับก็ยังไม่รู้แต่ตอนนี้คือเขาแค่กลับมาเที่ยว ปีใหม่นะครับ ส่วน ทางฝั่ง น้องตั้งอะเนาะนะครับ ตอนนี้ก็คือความเคลื่อนไหวเนี่ยน้องตั้งก็คืออยู่ น้องตั้งก็จะมี Facebook แล้วก็รู้สึกว่าจะจะสร้างช่อง TikTok ขึ้นมาใหม่ นะครับเพราะว่าแมงกะบี้ เข้าไปดูแล้วเห็นน้องตั้งเนี่ย นะครับมีช่อง TikTok ช่องใหม่ นะครับ ถ้า เอฟ ซี อยากฟังเสียงน้องตั้งนะครับเดี๋ยวนะครับ แมงกะบี้นะครับก็จะ หาให้ทุกคนนะครับ เอาครับใครคิดถึงน้องตั้งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะให้ดูน้องตั้งเขา ลงสตอรี่เอาไว้ใน Facebook แต่พอแต่ว่าผมปิดเสียงเพลงนะมันมีเสียงเพลง เดี๋ยวมันจะเป็นลิขสิทธิ์เราดูแค่สตอรี่นะ นี่นะครับน้องตั้งสุดหล่อนะครับ เขาก็โตเป็นหนุ่มนะน้องตั้งอะนะเขาก็หน้าหน้าตาดีนะ นะครับก็เป็นวัยรุ่นทั่วไป น้องตั้งปีนี้น่าจะยี่สิบกว่าแล้วนะ เกณฑ์ทหารแล้วมั้งน่าจะเกณฑ์ทหารแล้วแหละ น่าจะยี่สิบเอ็ดแล้วแหละมั้งผมก็ไม่รู้นะครับ นี่นะทุกคนน้องตั้งน้องตั้ง หล่อเหลือเกิน โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าเข้าไปดูที่น้องตั้งเขาได้โพสต์เอาไว้นะดูซิ รู้สึกว่าจะมีสวัสดีปีใหม่อยู่นะ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ อืม เดี๋ยวนะครับ ผมหาแป๊บมันจะมีคลิปที่น้องตั้งพูดสวัสดีปีใหม่อยู่ อยู่ไหนเนาะนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ให้ เอฟ ซี ได้เห็นน้องตั้งนะทุกคนนะในสตอรี่ของ Facebook นะครับ น้องตั้งน้องตั้งไม่ค่อยทำคลิปเกี่ยวกับพูดนะนะ ส่วนมากก็จะ ใส่เพลงในการประกอบ ซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะมีโอกาสได้ ถ่ายคอนเทนต์น้องตั้งหรือเปล่านะมันอยู่ที่เขาว่าเขาจะออกสื่อไหม นะครับสำหรับปีหน้าถ้าแมงกะบี้ได้ไปที่ เอ่อสกลนครนะ ก็จะลองไปติดต่อขอถ่ายคลิปดู มันก็อยู่ที่น้องตั้งนะว่าเขาจะให้ถ่ายเขาจะลงจะออกสื่อไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ออกสื่อก็คือไม่ไม่ได้ถ่ายนะทุกคนนะ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่ายายจันลาน่ะเขาน่าจะให้ถ่ายได้นะครับ เพราะว่าเราเราก็เขาเรียกว่าทำให้ยายจันลามีรายได้ไงนะครับ ถึงแม้ว่าจะเหลือแค่ยายจันลาคนเดียวเนี่ย ผมก็สามารถถ่ายคลิปแล้วก็ เอฟ ซี ก็ดูได้นะครับ ก็ผมก็คิดว่าทุกคนก็อยากอยากรู้ชีวิตประจำวันของทั้งคู่นั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ก็จะถ่ายทั้งยายจันลาแล้วก็น้องตั้งนั่นแหละ อาจจะไม่ได้แบบถ่ายสองคนอยู่ด้วยกัน เพราะว่าเขาแยกกันแล้วใช่ไหมนะครับ ก็คงจะถ่ายคนละบ้าน ถ้าเกิดว่าได้ถ่ายนะ ต้องรอ ต้องรอปีหน้านะทุกคนนะ พรุ่งนี้ก็คือปีหน้านะครับ เอ๊ะยายจันลาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ เขาอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับ หมายถึงว่าเขาไม่ได้มีคู่อ่ะ เพราะว่าคู่ของเขาก็คือน้องตั้ง ก็กลับไปอยู่บ้านยายแล้วเนี่ยยายจันลาจะเหงาหรือเปล่า อืม ไม่รู้เหมือนกันนะยายจันลาจะเหงาไหมอยู่บ้าน อยู่บ้านเนี่ยยายจันลาอยู่บ้านหลังเก่าใช่ไหมนะครับที่เห็นนะยายจันลาก็คงจะปลูกผักรดน้ำนะครับรดน้ำต้นไม้รดน้ำผลไม้ผักสวนครัวนะครับ ก็ใช้ชีวิตประจำวันไป ถ้ามีงานรับจ้างที่ไหนก็คงจะไปแหละมั้งนะครับ แต่ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะ ซึ่งแมงกะบี้ก็ห่างหายไปนานสำหรับรักต่างวัย เพราะว่าแมงกะบี้ไปถ่ายคอนเทนต์อื่นมานะครับ ก็ยังไงนะครับ ข่าวข่าวรักต่างวัยคู่ยายลาน้องตั้ง เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวจะพาถ่ายมาให้ เอฟ ซี ดูเท่าที่ทำได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับ ก็คือยายจันลากับน้องตั้งนะครับ ว่าจะได้ถ่ายเรื่องราวไหม ถ้าไม่ได้ถ่ายก็อาจจะมีแค่คนเดียวหรืออะไรยังไงก็ว่าไปนะครับ เอฟ ซี คิดว่ายายจันลาเนี่ยจะเหงาไหมครับ อ่า เหงาไหม อืม ทำไม ทำไมต้องมาแยกทางกันช่วงจะปีใหม่แล้วด้วยนะครับ ผมเชื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าทั้งคู่เนี่ยยังอยู่ด้วยกันเนี่ย ผมก็คงจะเห็นแบบคลิปที่ทั้งคู่เนี่ยอวยพรวันเกิด ไม่ใช่วันเกิดอวยพรวันขึ้นปีใหม่ พูดวันเกิดเรื่อยเลย อ่าอวยพรวันขึ้นปีใหม่ให้ เอฟ ซี ได้ฟังแล้วชื่นใจอะเนาะนะครับ เพราะว่าคู่อื่นเขาก็อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาก็สามารถเอ่อทำคลิปอวยพรวันเกิด วันเกิดอีกแล้ว <laughs> อวยพรวันขึ้นปีใหม่นะครับ อ่า ให้ เอฟ ซี ได้ชื่นใจกัน ได้เห็นคู่รักต่างวัยยังอยู่ด้วยกัน แต่คู่รักต่างวัยที่เป็นกระแสข่าวที่ดังก่อน น่าจะเป็นคู่ของ เอ่อ พี่พร พี่พรกับน้องเวฟ นะฮะ แต่ว่าคู่นั้นน่ะเลิกกันไปต้องนานแล้ว จนแบบเรื่องราวแบบ ไปกันใหญ่ <laughs> คู่นั้นนะไปกันใหญ่ครับนะ ตั้งแต่เขาเอ่อเลิกกันเนี่ย นะครับ น้องเวฟก็ เอ่อไปมีเอ่อคนใหม่ ที่ชื่อพี่เล็กใช่ไหม พอสักพักหนึ่งก็เลิกกันอ้าว ไปไปมั่วอะไรตอนเนี้ยนะครับ แล้วพี่พรเองก็ อะไรเห็นว่าไปคบกับสาวทอมอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เลิกลากันแล้วก็ยังไงต่อก็ไม่รู้นะครับนั่นคือกระแสของ พี่พรน้องเวฟที่แบบ มันเหมือนจะจางหายไปแล้วเพราะว่า ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะครับผมเชื่อว่า ถ้าทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย แล้ว ประคองกระแสหรือ ช่วยกันทำมาหากินอ่ะ ชื่อเสียงยังคงอยู่นะ แต่คราวเนี้ยเขาเขาแยกกันไง เขาแยกทางกันแล้วแล้วก็ คนที่แบบว่าจะจ้างงานเขาเนี่ยคือคู่รักต่างวัยเนี่ยมันมันต้องอยู่เป็นคู่กัน นะครับมันต้องอยู่เป็นคู่กันนะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ไม่อยู่เป็นคู่กันเนี่ยก็คือเขาก็ไม่อยากจ้างงาน เพราะว่ามันก็อยู่ไม่ครบไง คู่รักต้องคือสองคนถ้า เหลือแค่คนเดียวมันไม่ใช่คู่รัก ใช่ไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้น ทั้งคู่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน นะครับ ตอนนี้นะครับคู่อื่นๆนะครับ ยังอยู่ด้วยกันไหมเท่าที่ผมเห็นเห็นก็จะมี คู่แม่บัวน้องจ๊อบเนี่ย นะครับ เขาก็ยังรักกันอยู่ยังคู่กันอยู่แต่ตอนเนี้ยน้องจ๊อบ ไปทำบัตร อ่าประจำตัวอะไร อ่าวีซ่าหรือยังไงผมไม่รู้นะของของประเทศเขาว่าพม่านะอยู่ที่กรุงเทพ นะครับเดี๋ยวหลังปีใหม่เขาน่าจะกลับมาอยู่กับแม่บัว นะครับ แล้วก็คู่ แม่เวียงน้องมังปอน ก็เห็นเขาไลฟ์สดคู่กันก็นั่งกินข้าวด้วยกันก็ยังอยู่ด้วยกัน มันก็จะมีคู่สุดท้ายนะ แม่หญิงกับน้องยนต์เพราะว่าเขาไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเล่นโซเชียลนะครับ อ่าเพราะว่าคู่นี้ไม่ได้ทำ YouTube ไม่ได้ได้ไม่ได้มีถ่าย ชีวิตประจำวันลง YouTube นะครับทางเฟซหรือ TikTok ก็ไม่ค่อยเห็นไม่เห็นเลย นะครับคู่นั้นผมไม่รู้นะ แต่น้องยนต์น่ะก็พอได้คุยกันอยู่นะ นะครับ ก็ยังคิดว่าน่าจะยังคบกันอยู่มั้ง นะครับแต่ก็ไม่รู้นะ แต่ถ้ายังไงเนี่ยนะครับ เอ่ออาจจะมีคู่ใหม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับสำหรับปีหน้าเราก็ไม่รู้นะ แล้วแต่ดวงชะตาว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้มันจะมีคู่อื่นอีกไหมในประเทศไทยมีใครอีกไหมที่ รักคนแก่คราวรุ่นป้ารุ่นยายเนี่ย นะครับ ตัวเองยังหนุ่มๆอยู่เลย ยังวัยรุ่นอยู่เลยอะไรเงี้ย ก็คือเด็กรักผู้หญิงแก่ยังมีอีกไหม นะครับ แต่ถ้ามีติดต่อแมงกะบี้มานะครับ เดี๋ยวผม ไปสัมภาษณ์ให้นะครับ เดี๋ยวโปรโมทให้นะครับผม ก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนรอลุ้น แต่ว่า ยายจลาก็คงจะเหงาแหละ นะครับ เพราะว่า คนเคยอยู่ด้วยกัน นะครับ คู่รักก็คือผัวเมียกันนั่นแหละ นะครับ คือเขาอยู่ด้วยกันนะครับ มันก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ที่เขาแยกกันอยู่เขาอาจจะแบบ ไม่เข้าใจกันหรือผิดใจกัน หรืออาจจะงอนกันอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็เลยต้องแยกกันอยู่ แต่ก็ไม่รู้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับ ปีหน้าก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่เราเราอาจไปบ้านเขาเนี่ยเขาอาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้นะ เออ นะครับ ไม่รู้ยังไม่รู้ แต่ตอนนี้ล่าสุดทั้งคู่แยกทางกัน แต่อยู่บ้านเดียวอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ไม่ได้ไกลกันเลย ถ้าไปซื้อของบังเอิญไปซื้อพร้อมกันก็ต้องได้เจอกัน ใช่ไหม เพราะว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ยังไงก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้วแหละ นะครับ ความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ยนะครับอุ๊ยหลายปีนะทุกคนนะ ตั้งแต่ช่วงที่เขาออกข่าวนะตอนนั้น น้องตั้งอายุเท่าไหร่เอง นะครับ หลายหลายปีแล้วนะทุกคนนะ ต้องบอกว่าคู่เยลากับน้องตั้งเนี่ยหลายปีแล้วนะ นะครับ แต่เขาดังจริงนะ ออกข่าวทุกช่องเลยอะ ทุกช่องข่าวเลยนะครับ ช่องหลักเลยนะ นะครับโอ้แน่นอนจริงๆอะนะครับ ก็คือตอนแรกเลยก็ออกข่าวพี่พรน้องเวฟก่อน แล้วก็ไปยายจลากับน้องตั้งนะครับ ที่เขาออกข่าวคู่รักต่างวัยอะนะ จนทำให้กระแสคู่รักต่างวัยนี่คือฮือฮาขึ้นมานะครับ คนก็มาสนใจกัน อ่า พอพอคนสนใจก็แบบเริ่มมีการเปิดตัวบ้าง เฮ้ยคู่เราก็มี เนี่ยเราก็รักคนมีอายุนะ หรือ อ่า สาวแก่หรืออะไรยังไงก็เนี่ย เราเราก็มีแฟนเด็กนะ อะไรก็ว่าไปห่างกันกี่ปี สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี นะครับ ก็ว่าไปนะครับ แต่เหมือนได้ยินแว่วๆมาเหมือนจะมีแบบหญิงแก่อายุเจ็ดสิบแล้วก็มี แฟนเป็นเด็กหนุ่ม <laughs> ผมก็งงเลยครับ แต่แต่ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าคู่ไหนนะ นะครับ ไม่รู้ว่าคู่ไหนจริงๆมันมันก็มีแหละ แต่แล้วว่าผมนะไม่ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรคู่ไหน นะครับ บางคู่น่ะ ผมผมก็ไม่รู้นะ นะครับ ก็เห็นว่า บางคู่เขาก็ทำช่องนะ เราก็ไม่ไม่กล้าติดต่อไปเหมือนกันนะครับ เออเพราะว่าเขาเขาก็มีช่องหรืออะไรเขาก็โปรโมทของตัวเองไปแล้วนะ นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะไปถ่ายเราต้องคุยกับเขาก่อน คุย คุยหลังไมค์ก่อนว่าได้ไหม จริงๆอ่ะผม ผมเคยติดต่อคู่หนึ่งไปนะ อ่าผู้หญิงก็ยังก็ยังไม่แก่มากหรอกครับ เพียงแต่ว่าเด็กอ่ะเด็กผู้ชายเนี่ย อายุยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ แต่คู่คู่นั้นคือเขาเขาไม่ครับเขาไม่อยากออกสื่อ แต่เขามีช่อง TikTok ของเขาอยู่แล้วเขาถ่ายลงอยู่แล้วก็คือ ก็คือไม่ไม่ได้เผยแพร่ว่าเป็นคู่ไหนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแมงกะบี้ก็ถ่ายเฉพาะคู่ที่เขายอมให้เราถ่าย แล้วก็ยินยอมมานะนะครับ คู่ไหนไม่ได้แบบไม่อยากออกสื่อก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับ มาฟังข่าวคราวของยายจลากับน้องตั้งกันต่อเนาะว่าคู่เนี้ยเขาจะกลับมา return กันหรือเปล่านะครับพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารู้มามาลุ้นกันว่าทั้งคู่จะ return ไหมสำหรับคู่รักต่างวัยบ้านดงสารยายจลาน้องตั้ง ปีสองห้าหกแปดทั้งคู่จะจะ return กันหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับฟังรับชมคลิปกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ